ส่งกำลังใจให้ หมอกฤตไทโพสต์ล่าสุดอ่านแล้วใจหายแพ้สุดทุกทางแล้ว คนทั้งโซเชียลต่างส่งกำลังใจให้นายแพทย์กฤตไทธนสมบัติกุลหมอหนุ่มซึ่งป่วยมะเร็งปอดระยะที่ 4 ได้ออกมาแชร์เรื่องราวและอาการป่วยของตัวเอง ผ่านทางเพจ Facebook และหนังสือ สู้ดิวะ ซึ่งต่อมาอาการของคุณหมอไม่ค่อยดีนัก มะเร็งลุกลามไปทั่วร่างกาย ทำให้ไม่สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเก่า ต่อมาเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 หมอกฤตไทได้อัปเดตอาการผ่านเฟซบุ๊กคริตไตธานาโสมบอตกุล โดยระบุว่า ผมคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วครับ ใครมีอะไรอยากพูดอยากบอกผมเชิญได้เลยครับ ผมน่าจะไปช่วงกลางเดือนหน้าจากนั้นไว้เจอกันใหม่ชาติหน้านะครับนะ ตอนนี้ผมพิมพ์ได้เท่านี้ก็เอาละครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างตลอดช่วง 30 ที่ผ่านมาครับ ขอโทษถ้าผมทำให้ใครไม่พอใจ ผมคงไม่ได้ไปดู NBA ผมคงไม่ทันได้เข้าไปอยู่ในบ้าน ออนซิรินเบลีฟคงไม่ทันได้เจอพี่เพียวอีก จากนี้ฝากบ้านฝากทีมฝากครอบครัวด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจให้กับทุกคนที่ช่วยดูแลด้วยครับ ก่อนที่ช่วงเย็นวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 หมอกฤตไท ได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดคนไข้นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล ในมือถือหนังสือ สู้ดิวะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 หมอกฤตไทได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า แพ้สุดทุกทางแล้วว่ะ กลับไปรอที่บ้านหรือนอนรอกลับบ้านที่นี่ดี